สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ โดยเฉพาะใครที่ใช้แอปเป๋าตังบ่อย
ค่ะ น่าจะคุ้นเคยกันดี
ๆ ใช่ครับ คือทาง SCGP หรือบมจ SCG Packaging เนี่ยเขากำลังจะเสนอขายหุ้นกู้ดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาดูกันหน่อยว่าหุ้นกู้ตัวนี้น่าสนใจแค่ไหน มีเงื่อนไขอะไรที่ต้องรู้บ้าง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเราก็เอามาจากประกาศของ SCGP โดยตรงเลยครับ
ค่ะ งั้นเริ่มกันเลย
คำถามแรกเลยครับ หุ้นกู้ดิจิทัล SCGP ที่ว่าเนี่ยคืออะไรครับ เห็นว่าไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหุ้นกู้ที่ออกโดยบมจ SCG Packaging ชื่อรุ่นเป็นทางการคือครั้งที่ 12 2568 หรือถ้าเรียกง่ายๆก็ SCGP 296A ค่ะ จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือเขาขายผ่านช่องทางดิจิทัลเท่านั้นเลย บน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ในแอปเป๋าตัง
อ๋อ คือต้องผ่านเป๋าตังเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ ทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ
น่าสนใจตรงนี้เลย แล้วพวกรายละเอียดล่ะครับ ดอกเบี้ย อายุความน่าเชื่อถือพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้รายละเอียดดีเลยนะคะ คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาให้คงที่ 3.15%ต่อปี
3.15%คงที่
ใช่ค่ะ คงที่ตลอดอายุหุ้นกู้เลย ซึ่งก็ประมาณเกือบๆ4 ปีค่ะ 3 ปี 11 เดือน 19 วัน แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือน
อืม อืม
การลงทุนก็ไม่ยากค่ะ ขั้นต่ำแค่ 10,000 บาท
หมื่นเดียวเองเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็เพิ่มทีละ 10,000 บาทได้เลย วงเงินรวมที่เสนอขายรอบนี้ก็ไม่เกิน 2,000 ล้านบาทค่ะ
โอเค แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือล่ะครับ อันนี้สำคัญมาก
อันนี้สำคัญเลยค่ะ หุ้นกู้ตัวนี้ได้เรตติ้ง A at t o จาก Fitch Ratings
A at all
ค่ะ
ซึ่ง A at all ก็คือสะท้อนความสามารถชำระหนี้ได้ดีแข็งแกร่ง เมื่อเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ในไทยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นหุ้นกู้แบบระบุชื่อผู้ถือ ไม่ด้อยสิทธิ
ไม่ได้สิทธิก็คือ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ได้สิทธิเท่าเจ้าหนี้ทั่วไป
ถูกต้องครับ ไม่ได้เป็นรองใคร แล้วก็ไม่มีประกัน แต่ก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้คอยดูแลสิทธิให้เราค่ะ ฟังดูดีนะครับ ดอกเบี้ย 3.15%คงที่ Rating A t o แล้วที่บอกว่าครั้งนี้มีพิเศษให้สิทธิคนเก่าด้วย อันนี้ยังไงครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ SCGP เขาให้สิทธิผู้ถือหุ้นกู้ดิจิทัลชุดเดิมของเขา คือรุ่น SCGP 256A นะคะ
อ๋อ รุ่นก่อนหน้า
ใช่ค่ะ ให้สิทธิคนถือรุ่นเดิมจองซื้อรุ่นใหม่นี้ได้ก่อน เหมือนเป็นการขอบคุณนักลงทุนกลุ่มเดิม
เป็นการดูแลลูกค้าเก่าที่ดีเลย ทีนี้เรื่องสำคัญมากๆเลยเวลาจองซื้อ เห็นว่าแบ่งช่วงด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะคะ เพราะเขาใช้หลักจองก่อนได้ก่อน first come first serve นะคะ
จองก่อนได้ก่อน
แบ่งเป็น 3 ช่วงค่ะ
ครับ มีช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงแรกคือ 4-6 มิถุนายน 68 อันนี้เฉพาะคนถือหุ้นกู้เดิม SCGP 256A เท่านั้น แต่ขั้นต่ำช่วงนี้จะสูงหน่อยนะคะ คือ 1 ล้านบาท แล้วเพิ่มทีละ 100,000 บาท วงเงินเฉพาะช่วงนี้ 1,000 ล้านบาท
อือหือล้านหนึ่งเลยสำหรับคนเก่ารอบแรก
ใช่ค่ะ พอมาช่วงที่ 2 คือ 9-10 มิถุนายน ก็ยังเป็นของผู้ถือหุ้นกู้เดิมอยู่
อ้าวยังเป็นคนเก่าอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่รอบนี้ขั้นต่ำลดลงมาเยอะ เหลือแค่ 10,000 บาท เพิ่มทีละ 10,000 บาท วงเงินช่วงนี้ก็ประมาณ 800 ล้านบาท บวกกับส่วนที่อาจจะเหลือจากช่วงแรกมาค่ะ
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ คนเก่ามีสองรอบ แล้วคนทั่วไปล่ะครับ
คนทั่วไปจะได้จองช่วงที่ 3 ค่ะ คือวันที่ 11 ถึง 12 มิถุนายน เริ่ม 8 โมงครึ่งเช้า วันที่ 11
8โมงครึ่งวันที่ 11 มิถุนา
ใช่ค่ะ ขั้นต่ำก็ 10,000 บาท เพิ่มทีละ 10,000 บาท เหมือนช่วงที่ 2 วงเงินประมาณ 200 ล้านบาท บวกส่วนที่เหลือจากช่วง 2 มา แต่มีข้อสังเกตคือ แต่ละช่วงเนี่ยเขาจำกัดการจองซื้อสูงสุดต่อคนไว้ที่ 50 ล้านบาทนะคะ
อ๋อครับ มีเพดานด้วย โอเค โห แบ่งละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย คนสนใจต้องวางแผนดีๆเลย โดยเฉพาะคนทั่วไปต้องรอช่วง 3 แล้วไอ้การที่ทำผ่านเป๋าตังเนี่ย มันสะดวกจริงๆ ใช่ไหมครับ ต้องเตรียมอะไรยุ่งยากไหม
ความสะดวกนี่คือจุดเด่นเลยค่ะ เพราะแอปเป๋าตังนี่คนส่วนใหญ่คุ้นอยู่แล้ว แล้วการซื้อขายในตลาดรอง ถ้าสมมติเราอยากขายก่อนครบกำหนด ก็ทำได้แบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงเลยนะ ผ่านแอป
24 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซื้อปุ๊บ หุ้นกู้เข้า wallet ขายปุ๊บ เงินเข้าบัญชีเลย แต่ก็ขึ้นกับสภาพตลาดตอนนั้นด้วยนะคะ
อืม อืม เข้าใจครับ แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวก็ง่ายๆค่ะ มี 4 ขั้นตอนหลักๆ
ครับ
1 คือโหลดแอปเป๋าตังถ้ายังไม่มี 2. สมัคร Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ 3. ทำแบบประเมินความเสี่ยงการลงทุน และ 4 คือผูกบัญชีธนาคารกับ Wallet เอาไว้โอนเงินเข้าออกค่ะ
ฟังดูไม่ซับซ้อนเลยนะ แถมเห็นว่ากรุงไทยเขาก็ช่วยอำนวยความสะดวกเพิ่มวงเงินกรุงไทย Next ชั่วคราวได้ถึงวันละ 10 ล้านด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ดีมากสำหรับคนที่อาจจะต้องการโอนเงินก้อนใหญ่เข้า Wallet ช่วงจองซื้อ
ช่วยได้เยอะเลย แล้วผู้ข้อมูลการถือครอง ดูราคาซื้อขายอะไรพวกนี้ ก็ในแอปหมดเลย
ใช่ค่ะ ครบจบในแอปเดียวเลย สะดวกมาก
สรุปแล้วถ้ามองภาพรวมทำไมหุ้นกู้ดิจิตอล SCGP ตัวนี้ถึงน่าสนใจเป็นพิเศษครับ
ถ้าให้สรุปนะคะ คิดว่ามี 4 ประเด็นหลักๆ เลยค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
เข้าถึงค่ะ คือมันเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเลยนะ ลงทุนในหุ้นกู้บริษัทใหญ่น่าเชื่อถือได้ง่ายมากๆ ผ่านแอปที่คุ้นเคย แถมเงินเริ่มต้นแค่10,000เดียว
ใช่ อันนี้ดีมาก
2 คือผลตอบแทน ดอกเบี้ยคงที่ 3.15%ต่อปีกับเรตติ้ง A+ นี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ ให้ความแน่นอนของรายได้
อืมสามแล้วครับ
3 คือสภาพคล่องค่ะ ถึงจะเป็นหุ้นกู้เกือบ 4 ปี แต่ก็มีตลาดรองให้ซื้อขายเปลี่ยนมือได้ 24 ชั่วโมง อันนี้เพิ่มความยืดหยุ่นได้เยอะ
ข้อดีเลย
และ 4 ก็คือความสะดวกสบายแบบดิจิตอลนี่แหละค่ะ ทุกอย่างทำผ่านมือถือได้หมด ตอบโจทย์คนยุคนี้จริง ๆ
ชัดเจนมากครับ สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ หุ้นกู้ดิจิทัล SCGP ชุดใหม่ ดอกเบี้ย 3.15%คงที่ Rating A+ ลงทุนง่ายๆ ผ่านเป๋าตัง เริ่มต้น10,000เดียว มีช่วงเวลาจองซื้อที่ต้องดูดีๆ เช็คสิทธิ์ เช็ควันเวลา แล้วก็มีตลาดรอง 24 ชั่วโมงด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วน
ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อไหมครับ
อืม มีนิดนึงค่ะ คือการที่เราเห็นสินทรัพย์อย่างหุ้นกู้เนี่ย มันเริ่มเข้ามาอยู่ในแอปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้มันก็ชวนให้คิดนะคะว่า เออ อนาคตของการลงทุนสำหรับรายย่อยมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเครื่องมือการเงินอื่น ๆ มันเข้าถึงง่ายผ่านมือถือแบบนี้หมดเลย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการเงินส่วนตัว หรือภาพรวมการลงทุนไปทางไหนได้บ้าง ก็น่าคิดนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ อนาคตการเงินดิจิทัลคงใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อย ๆ จริง ๆ สำหรับใครที่สนใจรายละเอียดลึก ๆ ของหุ้นกู้ SCGP ตัวนี้นะครับ ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวน หรือสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยได้เลย วันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ